สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอังคารนะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางไปต่างจังหวัดหรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จกรุวัดกลางคลองข่อยนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานคู่ว่ากันว่าเป็นอีกกรุหนึ่งครับที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตนี่นำพระสมเด็จมาลงกุไว้หรือมาสร้างทิ้งไว้นะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับพิมพ์ทรงองค์พระว่ากันว่านี่เป็นช่าง ฝีมือชาวบ้านนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับ พิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่อ่อนช้อยสวยงามนะครับส่วนพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อเราจะสังเกตเห็นนะครับมวลสารนี่ก็จะเขื่องหลุดกระเทาะร่อนออกนะครับคราบขี้กรุนี่แฝงตัวบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยหลุดกระเทาะร่อนของเนื้อหามวลสารออกไปภายในกรุนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อด้านข้างนะครับส่วนด้านหลังนะครับสภาพพื้นผิวพระเนื้อหานี่ก็จะเหนอะนะครับจะแห้งเราจะสังเกตเห็นรอยปาดด้านหลังนะครับรอยปูตายสภาพคราบขี้กรุนี่ขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ ด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นคราบขี้กรุบางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับจุดพิจารณาพระสมเด็จกุวัดกลางคลองข่อยนะครับแม่พิมพ์นี่แม่พิมพ์ชาวบ้านนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับจะมีรอยตะเข็บด้านหลังนะครับผมพยายามไล่และบอกรายละเอียดท่านแบบช้าๆนะครับเราจะสังเกตเห็นรอยตะเข็บนะครับ ด้านหลังด้านบนนะครับจะมีรอยตะเข็บนะครับ ผมพยายามบอกรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ด้านข้างนี่สังเกตเห็นนะครับรอยตะเข็บนะครับ เกิดจากแม่พิมพ์หรือการแกะแม่พิมพ์ขององค์พระนะครับด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับรอยตะเข็บ ด้านบนนะครับถ้าพลิกดูนี่จะสังเกตเห็นรอยตะเข็บนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบขี้กรุนี่บางๆขึ้นปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันชัดเจนนะครับแม่พิมพ์ลักษณะคล้ายๆกับแม่พิมพ์ฐานคู่ในสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อจะยู่ยับย่นนะครับส่วนเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นนะครับมวลสารนี่จะเคลืองเลยนะครับถ้ามองลงไปอย่างนี้จะสังเกตเห็นนะครับแม่พิมพ์ด้านข้างลักษณะจะเป็นกระไดเลยนะครับหรือเป็นขอบเนื้อปิ้นออกมาเลยนะครับ เพจเบญจวรรณเป็นเพจเล็กๆนะครับ ซึ่งจะมาทำ YouTube ได้ประมาณ3 เดือนแล้วนะครับต้องกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆจาก Facebook นะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ สังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นแม่พิมพ์นี่คมสันชัดเจนนะครับเป็นแม่พิมพ์ช่างฝีมือชาวบ้านนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ ส่วนด้านบนนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะปิ้นนะจะมีขอบนะครับ สังเกตเห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระเป็นหลักในการพิจารณานะครับเนื้อหานี่จะฉ่ำจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ กุวัดกลางคลองข่อยนี่เป็นพระอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมีหลักฐานชัดเจนแน่นอนนะครับทันเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตแน่นอนนะครับ ตอนนี้กำลัง เป็นที่เก็บแสวงหาสะสมกันอยู่นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้เอามาลงให้ชมนะครับสังเกตเห็นนะครับ มวลสารเนื้อดินกำแพงเพชรนี่จะขึ้นเป็นก้อนเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับหรือผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียนหรือติชอบนะครับ ส่วนไหนผมอธิบายผิดบ้างถูกบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นตามลำดับนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพคราบขี้กรุนี่ขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวเนื้อหาวันนะนี่จะไม่ต่างจากพระสมเด็จบางขุนพรหมเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นรอยตะเข็บนะครับจุดสำคัญที่สุดกุวัดกลางคลองข่อยต้องมีรอยตะเข็บนะครับสังเกตเห็นนะครับ ด้านหลังเราจะสังเกตเห็นครับมวลสารนี่จะเขื่องใหญ่เลยนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นนะครับผมไล่เก็บรายละเอียด แบบช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นหรือของเลียนแบบนั่นเองนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ อย่างพระสมเด็จกรุวัดกลางคลองข่อยนี่เป็นพระหายากนะครับ คนราชบุรีนี่หวงกันมากเลยนะครับ จะมีเหรอครับ มาทีนี่5 องค์ 10 องค์นะครับ บางครั้งมาเป็นถาดเลยนะครับ มาเปิดแบ่งปันราคาจับต้องได้องค์ละพัน 2,000ไม่มีหรอกนะครับ ท่านต้องเรียนรู้นะครับ โลกโซเชียลของเรานี่เปิดกว้างแล้วนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆ หลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในเพจอยู่ในกลุ่มนะครับ ใน Facebook นะครับ ท่านต้องไปศึกษานะครับ ไม่อยากให้เพื่อนๆจาก Facebook หรือผู้เยี่ยมชมตลอดจนผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฉ่ำจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันชัดเจนนะครับ เห็นครับผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระสมเด็จกรุวัดกลางคลองข่อย อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีพิมพ์ฐานคู่ สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ